สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ บ้านสวยบ้านดีเพชรบุรีหัวหินนะคะ จะพาทุกคนมาพบกับบ้านนะคะ ซึ่งจะเป็นบ้านในหัวหินค่ะ เป็นบ้านในโครงการนะคะ โครงการนี้ค่ะเขามีระบบรักษาความปลอดภัยนะคะเขามีรปภนะคะ แล้วก็มีไม้กั้นอัตโนมัติค่ะ มีส่วนกลางนะคะ ถนนโครงการเนี่ยกว้างค่ะ กว้างถึง 9 เมตรเลยทีเดียวค่ะ ทุกซอยเลยนะคะสำหรับบ้านนะคะจะเป็นบ้านที่เปิ้ลเคยรีวิวมาแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนั้นน่ะบ้านเขาเพิ่งเสร็จยังไม่ได้ลงเฟอร์นิเจอร์นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตกันค่ะ บ้านที่เขาลงเฟอร์นิเจอร์แล้วนะคะเขาตกแต่งไว้ให้ดูเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตามมาค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะเขามี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ พื้นที่ 50 ตารางวาค่ะ ประตูทางเข้าเนี่ยจะเป็นประตูเหล็กนะคะ รางเลื่อนแบบนี้เลยค่ะ เปิดได้กว้างๆเลยนะคะ ที่จอดรถนะคะ ตรงนี้ค่ะรองรับการจอดรถในร่มได้ 1 คันนะคะ มีหลังคาคลุมไว้ให้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าใครเนี่ยค่ะมีสมาชิกเพิ่มมีรถเพิ่มนะคะ สามารถต่อเติมด้านหลังตรงนี้ค่ะ ก็คือปูกระเบื้องยาวไปสามารถจอดรถได้ต่อกัน 2 คันเลยค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลพาไปชมรอบๆบ้านกันนะคะ รอบๆบ้านนะคะ ก็เดินได้รอบๆเลยค่ะ บริเวณหน้าบ้านนะคะ มีพื้นที่สำหรับจัดสวนหย่อมนะคะ เป็นสวนหย่อมตรงนี้ค่ะ เราสามารถตั้งโต๊ะม้าหินอ่อนนะคะ หรือว่าศาลาขนาดเล็กตรงนี้นะคะ ได้เลยค่ะ เขาปลูกต้นไม้ไว้แบบนี้นะคะ ก็คืออันนี้ปลูกไว้ให้ดูค่ะ แต่ว่าบ้านจริงเนี่ยเขาก็จะไม่ได้มีจัดสวนไว้ให้นะคะ พื้นที่หลังบ้านนะคะ ตรงนี้ก็มีพื้นที่สำหรับจัดสวนได้ด้วยค่ะ บริเวณนี้นะคะเป็นพื้นที่ซักล้างนะคะ เขาเทคอนกรีตไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมก๊อกน้ำแล้วก็ปลั๊กไฟไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ จริงๆแล้วนะคะเปิ้ลอยากจะเล่าอีกอย่างนะคะ บ้านหลังนี้นะคะก็คือ ข้อดีของเขานะคะทำเลของเขาเนี่ยค่ะโดดเด่นมากเลย เพราะว่าตรงนี้นะคะเข้าเมืองหัวหินเนี่ยประมาณ 7 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เดินทางประมาณ 10 นาที แล้วก็ใกล้กับถนนใหญ่นะคะ จะเดินทางไปเซเว่นเนี่ยประมาณ 900 เมตรเท่านั้นค่ะ แล้วก็เป็นบ้านนะคะที่มีราคา 2 ล้านกว่าบาท แต่ว่ามีรปภ.มีระบบรักษาความปลอดภัย แล้วก็มีส่วนกลางครบครันเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาชมฟังก์ชันในตัวบ้านกันค่ะ ซึ่งโครงการนะคะเขามีบ้าน2 type ค่ะ วันนี้เรามาชมบ้าน type A ค่ะ ซึ่งเป็นบ้านขนาดเล็กของโครงการนะคะ บริเวณนี้นะคะ เขาจัดเป็นโซน living ค่ะ โซนนั่งเล่นนะคะ รับแขกได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะเขาจัดวางเป็นโซฟานะคะ ขนาด 4 ที่นั่งนะคะ แล้วก็นั่งดูทีวีตรงนู้นค่ะ ก็คือระยะในการดูทีวีเนี่ยพอดีพอดีเลยนะคะ ถัดมานะคะจากโซน living ค่ะ ด้านนี้นะคะเขาก็แบ่งฟังก์ชันเป็นโซนรับประทานอาหารนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะเขาจัดโต๊ะไว้รองรับ 4 ที่นั่งนะคะ แต่ว่าสามารถเสริมได้นะคะ เป็น 6 ที่นั่งก็ได้ค่ะ เขามีช่องแสงให้ขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เปิดรับลมเย็นๆนะคะ ลม flow เข้ามามากๆเลยค่ะ ถัดจากโซนนี้นะคะ ด้านนี้ค่ะเขาจะมีประตูนะคะ ที่เชื่อมต่อไปยังบริเวณห้องครัวค่ะ ซึ่ง บ้านหลังนี้นะคะเขาเป็นครัวไทยนะคะ เป็นครัวแบบเปิดค่ะ สามารถทำอาหารแบบจัดเต็มได้เลยนะคะ กลิ่นก็จะไม่รบกวนคนในบ้านแน่นอนค่ะ แล้วก็เขาก็แถมเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะคะ มีซิงค์แบบ1หลุม1พักแบบนี้นะคะ ด้านบนก็จะเป็น top เป็นปูกระเบื้องสีดำนะคะ แล้วก็ติดขอบคิ้วนะคะ อลูมิเนียมทำให้มีความหรูหรา luxury ค่ะ มีที่ใส่ถังแก๊สเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมบริเวณห้องนอนกันนะคะ ซึ่งห้องนอนเนี้ยค่ะ เป็นห้องนอนที่อยู่บริเวณโซนหน้าบ้านนะคะ เป็นห้องนอนขนาดใหญ่ของตัวบ้านค่ะ เขาวางเตียงขนาด 6 ฟุตนะคะ ตรงเนี้ยได้อย่างสบายๆเลยค่ะ ด้านข้างเตียงก็ยังวางสตูนะคะ แล้วก็มีช่องแสงนะคะ ตรงนี้ค่ะที่เปิ้ลชอบมากๆเลยค่ะ ช่องแสงนะคะ เขาให้เป็นหน้าต่างขนาดใหญ่นะคะ 2 ฝั่งแบบนี้เลยค่ะ ทำให้บ้านเนี่ยไม่มืดเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกไม่อึดอัดเลยนะคะ บริเวณปลายเตียงเนี่ยค่ะยังสามารถวางตู้เสื้อผ้านะคะ หรือว่าจะเป็นชั้นวางทีวีตรงนี้ค่ะ ได้อย่างสบายๆเลยค่ะ บริเวณด้านนี้ก็ยังมีพื้นที่เหลือๆเลยนะคะ สำหรับห้องนอนนี้นะคะ เขาก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ห้องน้ำกว้างๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะสามารถวางอ่างล้างหน้านะคะ ขนาดใหญ่วางอุปกรณ์ของได้นะคะ บริเวณนี้ค่ะ มีโถสุขภัณฑ์นะคะ ด้านนี้เขาปูกระเบื้องนะคะ เป็นลายวินเทจสวยมากๆเลยค่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นโซนอาบน้ำนะคะ ด้านนี้ค่ะ เขาก็จะเตรียมเป็น hand shower rain shower นะคะ แล้วก็เตรียมปลั๊กค่ะสำหรับติดเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงพื้นที่ตรงนี้ค่ะ เขาก็ลดลงมา1 step นะคะ ถัดมาค่ะจะเป็นห้องนอนที่2นะคะ ซึ่งเป็นห้องนอนที่อยู่บริเวณโซนหลังบ้านนะคะ เป็นห้องนอนขนาดรองก็จริงนะคะ แต่ตรงนี้ค่ะเขาวางเตียงขนาด 6 ฟุตเนี่ยก็ยังวางได้สบายๆเลยค่ะ ด้านข้างตรงนี้ค่ะเขาก็ยังวางตู้เสื้อผ้านะคะ ขนาดใหญ่ได้โต๊ะเครื่องแป้งได้เลยค่ะ บริเวณปลายเตียงเนี่ยก็ยังมีพื้นที่นะคะ แล้วก็ห้องนอนนะคะ เขาก็จะมีช่องแสงให้นะคะ เป็นหน้าต่างบานเปิดแบบนี้เลยค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำรวมค่ะ ซึ่งจะอยู่บริเวณโซนหลังบ้านนะคะ เขาก็จะมีอุปกรณ์ให้ครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้าโถสุขภัณฑ์แล้วก็ตัว rain shower hand shower ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านอีกหนึ่งหลังเลยค่ะ ที่เปิ้ลอยากจะแนะนำนะคะ เพราะว่าราคาของเขาเนี่ยเบาๆเท่ากับคอนโด 30 ตารางเมตรนะคะ แต่ได้บ้านพื้นที่กว้างถึง 50 ตารางวาค่ะ แล้วก็ไม่ได้ไกลจากตัวเมืองหัวหินเลยนะคะ เดินทางไป 10 นาทีเท่านั้นค่ะ หรือว่าเราจะเลี่ยงรถติดนะคะ ออกถนนบายพาสเนี่ยประมาณ 5 นาทีเท่านั้นนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะ ที่ทีมงานฝ่ายขายตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์มาคุยกันก่อนได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ทีมงานบ้านสวยบ้านดีเพชรบุรีหัวหินนะคะ ต้องขอลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่ค่ะกับบ้านสวยๆในทำเลหัวหินปรานบุรีเพชรบุรีได้ใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้เปิ้ลต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ